โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่มะนาว ขอให้พี่มีความสุขมากๆค่ะ
ขอบใจมากจ้ะน้องสาวพี่
เอ วันเกิดปีนี้หนูจะต้องหาของขวัญให้พี่มะนาวสักชิ้นแล้วแหละค่ะ
สำหรับพี่ พี่ขอแค่น้องพี่เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นน้องสาวที่น่ารักของพี่ก็พอแล้วจ้ะ
ไม่ได้ค่ะพี่มะนาว ยังไงปีนี้หนูก็จะต้องหาของขวัญวันเกิดให้พี่ให้ได้เลย
น่ารักมากจ้ะน้องสาวพี่ ไปกินข้าวกันเถอะ กับข้าวเย็นหมดแล้ว
พี่มะนาว ถ้าหนูกวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะออกไปซื้อของก่อนนะคะ โห ตังเยอะจังเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันเลือกเลยนะคะ ร้อยยี่สิบค่ะ นี่สวัสดีค่ะ
หนูมาซื้อเสื้อให้พี่สาวค่ะ
มีเงินหรือเปล่าคะจะมาซื้อ
ก็พอมีค่ะ
แต่งตัวไม่ผ่าน หมวกไม่ได้ ชุดไม่ได้ แต่งตัวบ้านนอก บ้านนอกเวอร์ ไปเธอจะไปซื้อกับไปไป หมดอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
กำลังแต่งหน้าสนุกสนุกเลย เบื่อ
เอ๊ะพี่มะนาวจะชอบเสื้อตัวนี้หรือเปล่านะ หนูเอาตัวนี้ค่ะ
ร้อยเก้าเก้าจ้า
ค่ะ นี่ค่ะ
อืม ไปรีบไป
ขอบคุณ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราจ่ายเงินไปห้าร้อยทำไมทอนให้ตั้งสี่ร้อยล่ะ แม่ค้าทอนเงินเกินนี่นา
อุ๊ยตายแล้วฉันทอนเงินผิดนี่นาเงินทองที่หายากอยู่ช่วงเนี้ย เด็กนั่นก็รู้ว่าฉันทอนเงินเกินก็ไม่เอามาคืน
เด็กคนเมื่อกี้ผมเห็นเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะ ไม่รู้ว่าเขาเอาเงินจากกระเป๋ามาใช้หรือเปล่า
ว่าและ แต่งตัวก็มอมแมมสกปรกจะมีเงินที่ไหนมาซื้อเสื้อผ้าให้พี่สาว งั้นเราออกไปดูกัน
หนูกำลังจะไปหาพี่
หรอ นี่เอาเงินใครมาซื้อ ฟังฉันก่อน ไม่ต้องมาบีบน้ำตาร้องไห้ดราม่าเลยค่ะ บีบน้ำตาเก่งเหลือเกิน ฉันได้ยินข่าวว่าเธอเก็บกระเป๋าเงินได้ใช่ไหมแล้วกระเป๋าเงินตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
ก็หนูเอาไปคืนผู้ใหญ่
ไม่ใช่ค่ะฉันว่าไม่ใช่หรอก เธอมันเอาไปแล้วเอาไปซื้อเสื้อยังไงหลักฐานคามือนี่
พี่คะฟังหนูก่อนไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหยุดพูดยังไม่จบ ดูดูดูยิ่งพูดยิ่งร้อง
ก็พี่ไม่ฟังหนูเลยอ่ะ
จะให้ฉันฟังอะไรอีกจะให้ฉันฟังอะไรอีกจ๊ะหลักฐานก็คามืออยู่ทนโทษนะ
ก็อาจจะว่าว่าหนูอ่ะ ก็มันเป็นเงินที่หนูจะเอามาคืนพี่อ่ะ
หรอ
มะปางเป็นอะไรไหนบอกพี่สิ
พี่มะนาวหนูไม่ได้ทำแบบที่เขาพูดนะหนูไม่ได้ทำนะ
พี่เชื่อมะปางนะ ไหนเล่าให้พี่ฟังสิ
เพราะว่าหนูเอาเงินที่เก็บได้อะไปซื้อเสื้อผ้าให้พี่อะ
พี่เชื่อมะปางนะ
พี่เชื่อหนูนะ
พี่เชื่อพี่เชื่อ ถึงเราสองคนจะเป็นชาวนา แต่เราก็มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยคิดที่จะขโมยของคนอื่น พี่เชื่อมะปางนะ น้องสาวพี่เป็นคนดี ไม่ต้องร้องแล้วนะ
โอ้ มีเรื่องอะไรกันนี่ร้องไห้ฟูมฟายกันเลย มันเข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว
ร้องแล้ว
นี่ผมจะเล่าให้ฟัง
ผู้ใหญ่บ้านคะ
อ้าวว่ายังไงครับ
คือว่าเมื่อกี้หนูเก็บกระเป๋าตังค์ได้อะค่ะก็เลยจะเอาให้ผู้ใหญ่ตามหาเจ้าของให้หน่อยค่ะ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวประกาศตามหาเจ้าของให้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคือว่าเมื่อกี้แม่ค้าก็ทอนเงินให้หนูเกินหนูจะรีบเอาตังค์ไปคืนแม่ค้าค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อ่าเรื่องราวที่เล่ามามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ฉันขอโทษพวกเธอสองคนด้วยนะที่ฉันแบบ กิริยามารยาทไม่งามพูดไม่ดีใส่เธอเมื่อกี้ฉันขอโทษจริงๆ
โอเค ในเมื่อเราเจรจากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางนี้ก็มีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์ มีการให้อภัยกัน อ่าคุณแม่ค้าขอโทษน้องเขานะครับ
ขอโทษจริงๆนะขอโทษอีกครั้งขอโทษ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ ขอโทษค่ะ
ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง แต่กลับเป็นคนที่เรารัก เป็นคนดี มีน้ำใจ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น การไปเอาของผู้อื่นมานั้นไม่ถูกต้อง หากเห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจเป็นพื้นฐานที่ทำให้เขาตัดสินใจในเรื่องที่ใหญ่โตกว่า โตไปก็จะมีพื้นฐานของการโกง ถ้าทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองและผู้อื่น แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย สังคมของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น